Autobike Booster ยินดีต้อนรับสู่ Autobike Booster แหล่งรวมข่าวสารและการวิเคราะห์ด้านการทหารและยุทโธปกรณ์รอบโลกวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเหตุการณ์ใหญ่ที่กำลังสร้างแรงสะเทือนทั้งภูมิภาคเมื่อประเทศไทยกำลังจะได้รับการโอนย้ายเครื่องบินรบ f-16 จำนวน สิบสี่ ลำพร้อมด้วยเครื่องบินควบคุมและเตือนภัยทางอากาศ saaf สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู ซี ที่ถือเป็นการอัปเกรดเขี้ยวเล็บทางอากาศของกองทัพไทยครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายปี ไทยได้ f-16 จากนอร์เวย์ ดีลการโอนเครื่องบินรบครั้งนี้มาจากประเทศนอร์เวย์ที่เพิ่งปลดประจำการฝูงบิน f-16 เพื่อหันไปใช้งาน เอฟ สามสิบห้า แทนทำให้ไทยมีโอกาสคว้าเครื่องบินที่ยังคงทันสมัยและมีศักยภาพสูงมาเสริมกำลังรบฟังดูแล้วอาจเหมือนเป็นเพียงการรับเครื่องบินเก่าแต่แท้จริงแล้ว f-16 จากนอร์เวย์ยังอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมและสามารถปรับปรุงต่อยอดได้อีกหลายสิบปี ศักยภาพของ f-16 ที่ไทยจะได้รับ เครื่องบิน f-16 ซี ดี ที่กำลังจะถูกโอนให้ไทยนั้นมาพร้อมระบบเรดาร์ขั้นสูงการติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่และโครงสร้างที่ได้รับการบำรุงรักษาตามมาตรฐานเนโตจุดเด่นของ f-16 คือความคล่องตัวความเร็วเหนือเสียงและระบบอาวุธที่หลากหลายทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งการรบกลางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ saaf สามสี่ศูนย์ ดวงตาบนฟ้า สิ่งที่ทำให้ดีลนี้ยิ่งทรงพลังคือการได้รับ saaf สามสี่ศูนย์ ในสวีเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าที่เปรียบเสมือนดวงตาบนฟ้าช่วยขยายขอบเขตการตรวจจับและการควบคุมการรบทางอากาศได้ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร saaf สามสี่ศูนย์ สามารถประสานงานกับ f-16 ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้กองทัพไทยไม่เพียงแต่มีเครื่องบินรบแต่ยังมีระบบการบัญชาการที่ครอบคลุมและเหนือกว่าหลายประเทศในภูมิภาค ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ต่อไทย การได้รับ f-16 และ saaf สามสี่ศูนย์ ไม่ได้หมายถึงเพียงการเพิ่มจำนวนเครื่องบินแต่คือการยกระดับทั้งระบบป้องกันทางอากาศและการคุมเชิงเชิงรุกของไทยจากเดิมที่กองทัพอากาศต้องเผชิญข้อจำกัดด้านฝูงบินที่มีอายุมากการเสริมกำลังครั้งนี้ทำให้ไทยกลับมามีอำนาจต่อรองทางทหารมากขึ้นสามารถสร้างความมั่นคงให้กับน่านฟ้าและดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลกระทบต่อภูมิภาค ดีลนี้สร้างแรงสะเทือนต่อประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคโดยตรงเพราะการเพิ่มศักยภาพของกองทัพอากาศไทยทำให้การรักษาสมดุลด้านความมั่นคงเปลี่ยนไปประเทศต่างๆอาจต้องพิจารณาทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันของตนเองการที่ไทยมีทั้งเครื่องบินรบรุ่นพัฒนาและระบบเตือนภัยล่วงหน้าย่อมทำให้การเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทางอากาศมีประสิทธิภาพและทันสมัยมากยิ่งขึ้น การอัปเกรดและอนาคต ไม่เพียงแค่การโอนย้ายเครื่องบินเท่านั้นแต่ไทยยังมีแผนที่จะอัปเกรด f-16 เหล่านี้ให้รองรับระบบอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่เช่น หนึ่งสองศูนย์ แอมรอมและอาวุธปล่อยโจมตีเป้าหมายภาคพื้นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องปรามอีกทั้งยังมีการพูดถึงความร่วมมือในอนาคตกับประเทศผู้ผลิตเพื่อซ่อมบำรุงและปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้ไทยคงศักยภาพการรบไว้ได้ยาวนานจนถึงช่วงปี สองพันสามสิบ ไทยกับบทบาทในเวทีโลก เมื่อไทยได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับนี้ย่อมส่งผลให้บทบาทของไทยบนเวทีความมั่นคงโลกโดดเด่นยิ่งขึ้นไทยไม่ใช่เพียงผู้บริโภคทางการทหารแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการสร้างดุลอำนาจและสามารถมีบทบาทสำคัญในความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ บทสรุปฟ้าสะเทือนทั้งภูมิภาค การโอนย้าย F-16 จำนวน สิบสี่ ลำพร้อม saab สามสี่ศูนย์ เอส วี คือการเสริมพลังครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทยที่ไม่ได้เพิ่มเพียงจำนวนเครื่องบินรบ